มึงคิดว่ากูเข้มแข็งเหรอ แล้วมึงคิดว่ากูเข้มแข็งเหรอมึงคิดว่ากูไม่กลัวเหรอ มึงคิดว่ากูไม่หวั่นไหวเหรอ แล้วกูทำอะไรได้ กูไม่ได้ทำอย่างมึงนะกูก็ได้แค่ทน ทน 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 แล้วกูก็ต้องทน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมที่ขอเบอร์เมื่อคืนนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ลืมถามเลยว่าคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อเจนค่ะ
ว้าวเจน เจนที่มากับนุ่นแล้วก็มากับโบใช่ไหมครับ
<laughs> มากับผัวค่ะ
คุณมีแฟนหรือยังอ่ะ
ใครจะมาสนใจผม
ฉันไง ฉันไง ง่าย
ผมเป็นนักโบราณคดีนะครับ
ฉันอยากให้คุณมาค้นหาชีวิตฉัน
พี่
ว่า
มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาชอบคนนี้ครับ
แล้วทำไมอ่ะ
ผมนี่เขินเลยพี่
แล้วมึงเขินทำไม
เขาชอบผม
อ๋อมึงเป็นคนดีว่างั้น
ใช่ครับพี่
ค่าอาหารของคุณลูกค้า 800 บาทครับ
แต่ปกติฉันมากินที่นี่ไม่ต้องจ่ายเงินนะคะ
อ้าว ไม่จ่ายได้ไงล่ะคุณ ร้านนี้ไม่ได้กินฟรีนะ นี่ถ้าเกิดคุณไม่จ่าย ผมคงต้องโทรบอกบอสให้มาจัดการคุณ
โอเค ก็โทรมาเลยสิ
ได้ ฮัลโหลครับบอส พอดีมีลูกค้ากินแล้วไม่ยอมจ่ายตังค์อะครับบอส
โอเค ฉันรู้แล้ว
นี่คุณ
เธอคงเป็นพนักงานใหม่สินะ ถึงไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร
นี่นอกจากคุณจะกินแล้วไม่จ่ายเนี่ย คุณยังมาขโมยโทรศัพท์บอสผมอีกเหรอ ขโมยครับขโมย โจรขโมยโทรศัพท์ครับ
โอ๊ย นี่แกโง่หรือซื่อเนี่ย ใครจ้างแกมาเนี่ย
ศัลยกรรมไม่รุ่ง เลยต้องหันมามุ่ง ทางไสยศาสตร์ รักกูหลงกูรักกูหลงกู
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรัก ให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทัก และขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลายโอม